รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอสเปรสโซ่แก้วหนึ่งค่ะ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะ ONIE ME DEE ของเราค่ะอยู่กันที่อำเภอสุขสำราญจังหวัดระนอง จังหวัดนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องของฝน8แดด4ตั้งแต่มาเนี่ยฝนยังตกไม่หยุดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าหากว่าได้กาแฟร้อนๆสักแก้วหนึ่งน่าจะสร้างความอบอุ่นแล้วก็สดชื่นได้อย่างแน่นอน ตั้งแต่เดินผ่านมาที่นี่นะโหได้กลิ่นกาแฟหอมมากๆเลย ที่นี่ค่ะ บ้านไร่ในตำบลนาคานะคะเขาขึ้นชื่อในเรื่องของกาแฟโรบัสต้าด้วย เดี๋ยวจะลองชิมว่ากาแฟที่นี่เขาอร่อยแค่ไหนแล้วก็ที่มาที่ไปเขาเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ โอ้ยได้แล้วเหรอคะขอบคุณค่ะโอ้โห
เรียบร้อยแล้วค่ะ
กลิ่นหอมจริงๆด้วย ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนกาแฟบ้านไร่ในนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าทำไมกาแฟที่นี่ถึงขึ้นชื่อแล้วก็ได้รับแบรนด์โอนี่จากกศน.ด้วยนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันนะคะ กับน้องปุ๋ยหรือว่าคุณสุริพรโฮมภาระแล้วก็แม่ลำยองขนาบแก้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทั้งสองท่านก็เป็นสมาชิกของวิสาหกิจชุมชนนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เห็นบอกว่ากาแฟที่นี่ขึ้นชื่อมากๆ กลิ่นก็หอมไม่ใช่แค่กาแฟอย่างเดียว มีชาอีกด้วย
ค่ะ
มีตัวไหนบ้างที่ได้รับแบรนด์โอนี่จากเราคะ
ก็มีกาแฟดริปตัวสีน้ำตาลใช่ค่ะ
อันนี้เหรอคะ ตัวนี้เลย กาแฟดริปนะคะ บรรจุแพคเกจจิ้งสวยงามมากๆข้างในเป็นกาแฟแบบเป็นถุงชงใช่
ค่ะ ถุงเป็นถุงชง
ถุงชง
ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาไว้แบบเทน้ำร้อนดริปไปตอนนี้กำลังฮิตด้วยนะ
ค่ะ
กับอีกตัวหนึ่งคือ
ชาดอกกาแฟ
ชาดอกกาแฟค่ะ
นี่ประสานเสียงเลยทีเดียวนะคะ <laughs> คือตัวนี้เหรอคะอ๋อเป็นชาแต่ว่าเป็นชาดอกกาแฟ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ก็จะมี2ตัวนี้ถูกต้องไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
อยากถามจังเลยว่าจุดเริ่มต้นของการที่เรามาทำกาแฟเนี่ยเกิดขึ้นได้ไงแต่ว่าจริงๆภาคใต้เขาก็ขึ้นชื่อเรื่องกาแฟอยู่แล้วเนาะ
ก็ปัจจุบันหมู่7ที่บ้านน้องปุ๋ยนะคะบ้านไร่ในก็คือเมื่อก่อนเป็นพื้นที่เกษตรกร
ค่ะ
ก็มีการปลูกกาแฟเยอะมากแล้วก็ทีนี้ก็มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่ากาแฟราคาตกต่ำ
อ๋อ อืม
จากที่ราคาสูงๆก็จะดาวมาลง
อือหือ
พอดาวลงทีนี้ก็มีการตัดต้นกาแฟโค่นทิ้งไปแล้วก็นำยางพาราปาล์มน้ำมันมาปลูกทดแทนรวมถึงผลไม้ต่างๆเข้ามาทดแทนนะคะแล้วทีนี้ก็จากนั้นก็มีการรวมกลุ่ม
อา ค่ะ
ครั้งแรกก็ประมาณ5คน
อือหือ
ก็ทีนี้ทางกลุ่มก็ทำยังไงว่าจะให้กาแฟมีชื่อเสียงเหมือนเดิมก็เป็นการต่อยอดให้ทุกคนยังอนุรักษ์กาแฟอะไรเงี้ยค่ะ
อือหือ ค่ะ
ก็เลยชวนทุกคนที่อยู่ในกลุ่มมาคั่วกาแฟ เอากาแฟสดที่พวกหนูตากกันเก็บกันสีกันนี่แหละค่ะก็นำมาคั่ว
อ๋อ อ้าวแล้วตอนแรกเลยเราขายยังไงคะ
ก็ขายกับทางกลุ่มแม่นะ
ค่ะ
ทางกลุ่มเข้ามารับซื้อ
ขายกับสหกรณ์ ค่ะ
อ๋อแต่ไม่ได้คั่วเอง
แล้วก็ ไม่ได้คั่ว
ใช่ไม่ได้
อ
เองค่ะ
เอง
ืมค่ะพอลองมา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คั่วเพิ่มเติมขึ้นแล้วเป็นยังไงบ้างตอนนั้น
ค่ะ
ก็
ก็ เริ่มแรกสมาชิกในกลุ่มทดลองชิมกันเอง
ค่ะ
พอชิม ติดใจในรสชาติก็ชักชวนเพื่อน มาช่วยกันชิม
มาช่วยกันชิม
แล้วก็มีผู้นำหมู่บ้านก็บอกว่า รสชาติดีเดี๋ยวมีกิจกรรมไม่ว่ากิจกรรมอะไรเดี๋ยวเชิญ ทางกลุ่มกาแฟบ้านไร่ในไปช
อ
งเสืร็จ
ม
มีเสียงตอบรับมาว่ารสชาติดีมาก
อา
ค่ะ เลิศมาก ทางกลุ่มก็คิด ว่า ในเมื่อรสชาติเราดีเราทำยังไงให้เพิ่มมูลค่าของ
ราคา
อ๋อ
ผลิตภัณฑ์กาแฟ
ค่ะ
ในรูปของ ซองบรรจุภัณฑ์
อืมก็คือเหมือนแบบต่อยอดในเรื่องของ packaging ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่สงสัยอย่างหนึ่งค่ะที่รสชาติมันเปลี่ยนไปจากที่เมื่อก่อนเราก็ขายกาแฟอยู่แล้วแต่ไม่ได้คั่วแต่พอคราวเนี้ยพอเราคั่วเองแล้วไปให้เขาชิมเขาบอกอืมรสชาติมันดีมันหอมมันอยู่ที่ตอนขั้นตอนการคั่วเนี่ยเหรอคะที่เป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สำคัญ
ก็เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการคัด
อาคัดเมล็ด
การต้องเราต้องคัดเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วก็เริ่มตั้งแต่การคั่วด้วย
อืม เมล็ดที่ว่าที่เราจะเห็นเราเก็บมาเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คะเป็นเม็ดเขียวๆอย่างงี้แล้วเสร็จแล้วมันก็กลายมาเป็นอย่างงี้เหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ยังค่ะเราเก็บเสร็จเรา
ค่ะ จะเป็นเชอร์รี่สีแดง
เชอรี่ค่ะ ค่ะเพราะมันจะมีรสหวานค่ะ
อืมแล้ว อ๋อเป็นสีแดง
สีแดง
ค่ะ
ก่อนอา
ก่อนค่ะ
แล้วจากนั้นเราก็ตาก
อือฮึ
ตากเสร็จก็ประมาณสัก3 เดือน
ค่ะ
สามตาก3เดือนเลยเหรอ
ใช่
ค่ะ
โอ
ค่ะจากนั้น้ก็ไปสีกระเทาะไปสีเทาะกะลาให้เรียบร้อย
อืมก็จะได้มาเป็นแบบน
ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ
ี้ เป็นเมล็ดแบบนี้
ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นอยู่ในขั้นตอนอะไรคะ
กาแฟดิบเป็นขั้นตอนการสานกาแฟ
อ๋อเมล็ดกาแฟดิบก่อน
สารเมล็ดกาแฟ
สาร
ค่ะ
ใช่ไหมคะพอเสร็จแล้วเราได้แบบนี้ไปทำอะไรต่อ
ใช่ค่ะเมล็ดกาแฟดิบ ใช่ค่ะ กรอมาก็คัดแยกค่ะคัดแยกไซส์แต่ละไซส์
ค่ะ อ๋อต้องมีแยกไซซ์ด้วย
ใช่ค่ะเราคัดแยกไซส์แต่ละไซส์เพื่อ
ค่ะ
อืม
ที่จะได้ให้กาแฟคุณภาพ
อืมซึ่งเวลาขายเราก็จะมีขายแบบตามไซซ์อะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ
ค่ะ เราจะคัดไซส์เล็กที่สุดอะค่ะออกแล้วก็เอาเมล็ดที่ว่าโตที่สุดสมบูรณ์ที่สุดแล้วมาคั่วเพราะว่าถ้าเราได้เมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์ที่สุดมาคั่วรสชาติกาแฟก็จะอร่อยค่ะแล้วก็จะคงที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วอย่างนี้เมล็ดเม็ดเมล็ดเล็กๆนี่คือเอาไปทำอะไรได้ไหม
ก็มาคั่วเหมือนกัน
เอาไม่ไปบดค่ะ
ไปบดเหมือนกัน
อ๋อเป็นคั่วบดแทนอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะอาพอเราคัดเมล็ดที่มันสมบูรณ์ก็จะได้มาเป็น
แบบนี้ค่ะ
แบบนี้
เอาไปคั่ว
ค่ะเอามาคั่วค่ะ
ค่ะ
อ๋อแล้วอย่างงี้ขั้นตอนการคั่วของเรามีเทคนิคที่แตกต่างจากที่อื่นอะไรอย่างงี้ไหมอะบอกได้หรือเปล่า <laughs>
ก็ เทคนิคของ ได้ค่ะเทคนิคง่ายๆเลยค่ะบ้านกาแฟได้ในทำไมถึงแตกต่างนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเราคั่วมือ
อ
ใช่ค่ะ
ืม
ค่ะ
เราคั่วมือค่ะ
อ๋อข้างหลังในกระทะที่เห็นเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ข้าง
ค่
คะ
หลังนั้นเลยค่ะเราคั่วมือค่ะ
ะคั่วมือ
อ๋อ
คั่วมือแล้วก็การปรับอุณหภูมิของไฟก็อยู่ที่คนคั่วด้วยค่ะคนคั่วเขาจะดูสีดูการคั่วดูเวลาด้วยค่ะ
อืม อย่างงี้มือคั่วต้องแบบว่าเป็นมืออาชีพเลยนะคะ
ใช่
ค่
เนี่ย
ค่ะต้องใจเย็นด้วยค่ะต้องชำนาญมากค่ะจึง
ะ
อา
จะคั่วได้ สีเป็นแบบนี้แล้วก็รสชาติที่คงที่ค่ะ
ค่ะ
เหรอคะ
ก็ค่ะ
คือปัจจัยที่ส่งผลในเรื่องของรสชาติหลังจากการที่เราคั่วกาแฟไปคือเรื่องของอุณหภูมิ
ใช่ค่ะ
จ้ะ
ในการที่เราตั้งไฟ
เก็บ ใช่ค่ะ
ในการคั่วแล้วก็มีอะไรอีกบ้างคะ
ก็เวลาเราคั่วเสร็จเราก็ต้องพักไว้ประมาณสัก15นาทีค่ะแล้วก็เรารอเวลาด้วยเรารอเวลาให้กาแฟคืนน้ำมันกับกาแฟที่เราคั่วมาก่อนค่ะเป็นประมาณสัก
อา
ชั่วโมงได้ไหมแม่
ค่ะ
อืมอือฮึอื
ชั่วโมงกว่าๆนะคะแล้วก็ทีนี้หลังจากนั้นเราแพ็คใส่ถุงแล้วก็แพ็คตั้งไว้สักประมาณสัก15วันแล้วเราค่อยมาบด
ม อืม อ๋อ
ค่ะ
ซึ่งขั้นตอนตรงนี้มันก็จะเป็นเทคนิคของใครของมันถูกไหมคะว่าเรื่อง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อุณหภูมิเรื่องเวลาเรื่องอะไรต่างๆแต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้กระทะคั่วแบบนี้ปกติแล้วเราใช้เป็น
ใช่ค่ะ เป็นที่คั่วใช่ไหมที่คั่วอัตโนมัติค่ะ
ยังไงคะ อ๋อมันเป็นก็จะมีเป็นเครื่องเลย
ใช่เป็นเครื่องค่ะ
มันจะต่างกันยังไงพอเวลาเราถ้าเกิดว่าใช้สองแบบ
ก็ถ้าเป็นเครื่องเขาเซตเวลามาค่ะสีกาแฟก็จะสม่ำเสมอเหมือนกันอัน
อา
ค่ะ
นี้ก็คั่วมือก็สม่ำเสมอค่ะแต่ว่าถ้าเลือกคั่วแบบนี้
มันมีเสน่ห์กว่าเนาะ
สำหรับ ใช่ค่ะ
ค่ะ
<laughs>
มันมีมันสำหรับปุ๋ยปุ๋ยว่ากาแฟคั่วมือมันหอมกว่าน่าทานกว่าอะไรก็แล้วก็การทำให้เราติดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับปุ๋ยนะคะ
อืม อืม อา ดูเป็นงานคราฟต์อย่างหนึ่งอา
ใช่ ค่ะ
อะพอได้แบบนี้เสร็จยังไงต่อคะ
ค่ะ ก็ทีนี้พอเราได้เมล็ดกาแฟคั่วมาแล้วใช่ไหมคะก็เราจะนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์
อือฮึ
ซึ่งผลิตภัณฑ์ของกลุ่มบ้านปุ๋ยก็จะมี4ผลิตภัณฑ์ด้วยกันค่ะก็จะเป็นตัวแรกให้พี่แพรหยิบก็เป็นกาแฟดริปค่ะ
ค่ะ มีอะไรบ้าง ตัวแรกคืออันนี้ อา อันนี้เลยใครที่ชอบกาแฟดริปนะคะ
กาแฟดริปตัวนี้ ใช่ค่ะ
สะดวกในการชง
อืม
ใช่ค่ะ
อืมนี่แบบนี้
ค่ะ
ข้างในก็จะเป็นถุงๆอา
ใช่ค่ะเป็นแพ็คก็คือในซองในกล่องเนี้ยค่ะเราก็จะมีเป็นแพ็คไว้เป็นแพ็คแยกทั้งหมด5แพ็คแล้วก็จะมีซองย่อยทั้งหมด10ซอง
อ๋อ โอ้โฮ
ตัวนี้สามารถสะดวกพกพาไปไหนก็ได้ค่ะขึ้นเขาก็ได้ค่ะไปเที่ยวก็ได้ซื้อไปฝากก็ได้ค่ะ
ค่ะ นี่แล้วแพ็กเกจสวยด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะดูสิแบบว่า
กล่องละ 100 บาท
100 บาทเท่านั้นเองไม่
ค่ะ ใช่
ค่ะ
แพงเลย
ค่ะราคาจับต้องได้เบาบางมาก
น
ค่ะ
ค่ะ
ี่อันนี้แบบแรกต่อไปค่ะคืออันไหน
ก็เป็น
คั่วเมล็ด
กาแฟคั่วเมล็ดค่ะซองสีดำ
ซองสีดำอันนี้ซอง
ใช่ค่ะตัวนี้
ค่ะ
ใหญ่
ค่ะคั่วเมล็ด
อ๋ออันนี้เป็นกาแฟแบบคั่วเมล็ดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้มันจะเป็นยังไงเอ่ย
ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเป็นร้านกาแฟสดเพราะว่า หนึ่งต้องพาไปชงแบบ ใหม่สดให้กับ
แก้วต่อ
อ๋อ
ลูกค้าแก้ว
แก้ว
อืม
ต่อแก้ว
นี่ขนาดแบบอยู่ใกล้ๆยังรู้สึก
ค่ะ
ได้กิน
แบบมันมีกลิ่นออกมาเลย
ใช่
ค่ะ
อะ
ค่ะ
แล้วคืออันเนี้ยพอเวลาเขาซื้อไปเป็นคั่วเม็ดก็คือเราต้องไปเหมือนไป
เขามี
ค่ะ
ทำการบดอีกทีหนึ่งใช่เปล่าคะ
ถ้าที่ซื้อที่เราส่งขายก็จะเป็นร้านกาแฟสดค่ะที่ส่วนใหญ่สั่งมาค่ะเพราะว่าเขาจะ
ร้านกาแฟสด
อืม
มีที่บดที่อัตโนมัติของเขาแล้วสามารถดริปแก้วต่อแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อ๋อ
เหมาะกับ คาปูชิโน่เอสเปรสโซ่ค่ะ
โอ้
อ่าแล้วก็ตัวถัดมาก็คือสีทอง
นี่ อันนี้ใช่ไหมคะ
สีทองค่ะ
ค่ะ
อาอันนี้เป็นแบบคั่วบด
ข้าวโพด
คั่วบด
อื
อันนี้เราบดไว้ให้แล้วสำหรับคนที่ชอบแบบก็คือสะดวกไปถึงก็สามารถต้มได้เลย
ม
ถ้าที่บ้านมีหม้อแรงดัน หรือแม้กระทั่งกาแฟเครื่องชงกาแฟแบบอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถชงได้เลยตัวนี้ค่ะ
ค่ะ อาก็เหมาะกับคนที่ซื้อไปทานที่บ้าน
ใช่ค่ะ
เนาะนี่ซื้อแบบนี้ไปได้เราบดให้เรียบร้อยอีกอย่างหนึ่งคืองงมากว่าเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังมีชา
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นชาเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ชาดอกกาแฟค่ะ
ชาดอกกาแฟเออมันเป็นยังไงอะคะ
ค่ะ ก็
<chuckles> อันนี้นะ
ตัวนี้ก็แรกเริ่มเดิมทีพวกน้องปุ๋ยก็ไปเก็บกาแฟนี่แหละค่ะ
ค่ะ
เก็บกันทีนี้ พอหลังจากเขาบานดอกได้อะค่ะเขาบานดอกได้ประมาณสัก1อาทิตย์ เราก็เกิดความเสียดาย
เออ
แล้วทีนี้ก็ทางกลุ่มก็เหมือนกันใช่ไหมนะเราก็มารวมกลุ่มกัน
ค่ะ
แล้วก็คุยกันกับสมาชิกเหมือนกันว่า
ค่ะ
เราจะต่อยอดยังไงให้เป็นผลผลิตภัณฑ์เป็นอีกหนึ่งตัวให้นะคะ
เออ
ว่าจะทำยังไงให้สามารถขายได้หรือว่านำมาให้ทุกคนได้ชิมได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็พวกแม่ๆก็ครั้งแรกก็ไปเก็บมาประมาณสักครึ่งกิโล นะคะ แล้วก็นำมาตากพอมาผึ่งลม แล้วก็ตากแดดประมาณสัก1วัน
ค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้หลังจากนั้นก็รอพอเขาแห้งสนิทก่อนที่เราจะนำมาทานเราก็นำมาคั่วประมาณกี่นาทีนะแม่
ประมาณ15นาที
อ
ค่ะ
ใช้ไฟือ่อน
ม
ค่ะ
ค่ะ
พอคั่วเสร็จแล้วจากนี้เราก็มาบรรจุใส่ถุง
อืม ค่ะ
เป็นซองเล็กๆ เหมือนซองชาปกติอะค่ะแล้วก็เวลาเราจะทานในน้ำร้อนเราก็นำเข้าไป
อืม
ผสมน้ำร้อน
หย่อนแล้วก็ใส่ในน้ำร้อนก็ทานได้เลย เพราะว่าตัวนี้ที่ปุ๋ย
จะ
นี่
ลอง
ออกมาประมาณนี้
แบบนี
ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ที่ปุ๋ยลองอ่านดูนะคะสรรพคุณเขาก็ค่อนข้างที่จะเยอะ
้อ๋อ โอ้โฮ
เขามีสารป้องกันมะเร็งได้ด้วยสำหรับคนที่รักษาหายแล้ว แล้วก็นำมาทานได้
ค่ะ
แล้วก็
อืม
มีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ถึง 5,000 เมกแล้วค่ะ
ค่ะ โอ้
แล้วก็ สามารถลดความดันได้
นี่มีประโยชน์หลายอย่างมากแล้วปกติไอ้ตัวดอกกาแฟนี่เขาไปทำอะไรกันคะ
ไม่อะค่ะ ที่ปุ๋ยเห็นส่วนใหญ่เขาก็จะปล่อยให้โรยตามต้นนะคะ
อ๋อแต่นี่เราก็เสียดาย
เพราะว่าหลัง ใช่เราเสียดาย
ค่ะ
<laughs> เสียดายค่ะด้วยความเสียดายก็เลยลองมาทำดู
<laughs> เออ
ปรากฏว่าพอทำออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนที่ซื้อไปทานแล้วหรือให้นักท่องเที่ยวที่มาชิมที่กลุ่มเขาบอกว่าโอเคอร่อยนะทำไมไม่ทำขายล่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยบอก
อ๋อขอดมนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ได้
มันมีกลิ่นของแบบกาแฟอะไรอย่างงี้
ค่ะ
ค่ะ
โชยมาเลย
ได้ค่ะ
หอม
น้องปุ๋ย
ได้ค่ะหอม
ดอกไม้
อ๋อ
ดอกไม้คล้ายๆฮันนี่เลมอนนะคะ
โอ้
เป็นเกสรมีน้ำผึ้ง
อืมกลิ่นหอมมากเลยอะ
ค่ะ
ใช่กลิ่นมันเหมือนแบบมีกลิ่นน้ำผึ้งแต่เราไม่ได้ผสมใช่
ผึ้ง ไม่ได้ผสม
ไม่ได้
ไหม
ค่ะมันเป็นมาจากเกสรดอกกาแฟ
ผสมค่ะ
เพราะว่าในตัวสรกาแฟมีฟรุกโตสอะค่ะมีสารทดแทนความหวานอยู่แล้ว
อืม อ๋อ ก็คือในตัวส่วนของดอกกาแฟคือปกติอะตัวเมล็ดเขาอะมันจะมีความแบบขม
โอ้โห
ค่ะ
เปรี้ยวอะไรอย่างงี้เนาะถ้าเป็นโรบัสต้าแต่ตัวดอกมันจะมีความหวานเพราะมันมีน้ำตาลอยู่ในนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่หอม
หอม
อืมกลิ่นหอมมากจริงๆ
ค่ะ ใช่
ค่ะ
เท่ากับว่าตอนนี้ของเราก็มีทั้งผลิตภัณฑ์ที่เป็นของกาแฟ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นชาด้วยใครที่ชอบแบบไหนก็สามารถมาสั่งซื้อที่นี่ได้เลยใช่ไหมคะแล้วอย่างตอนนี้เองเนี่ยเราก็มีในเรื่องของการคั่วเทคนิคนู่นนี่นั่นต่างๆเราไปได้มาจากไหนอะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เป็นโอกาสดีนะคะที่ทาง ทีมวิจัยสก
ค่ะ
อืม
วเข้ามาพัฒนาให้
อ๋อเราก็เลยเหมือนเรียนรู้เทคนิคเพิ่มเติมตรงนี้แล้วก็ต่อยอดมาเป็น
ค่ะ
แล้วก็รวมกันถึงการไปดูงานไปอบรมต่างๆตาม
ผลิตภัณฑ์ของเรา
ค่ะ
สถานที่ต่างๆถึงรวมไปเรียน อย่างแม่ลำยองก็เป็นมือชง
มือชงอ๋อมีตำแหน่ง <chuckles> เออ
มือชงมืออาชีพค่ะ เป็นมือชงด้วยค่ะแล้วก็ไปเรียนบาริสต้าเพิ่มมา
นี่สามารถทำลายอะไรอย่างงี้
ค่ะ
ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
ทำลายนี่หมายถึงลายบนหน้ากาแฟนะคะ
<laughs> ได้ค่ะ
<laughs> เออแล้วอย่างงี้ขั้นตอนการชงมันต้องมีเทคนิคด้วยไหมคะมันถึงจะได้กาแฟที่แบบกลิ่นหอมรสชาติอร่อย
ได้ ต้องบดแล้วก็นำมาแทม
แถมให้แน่น
แล้วก็ใช้เครื่อง
แฮมคืออะไรคะ
ก็คือเวลาเรา
อัด
<chuckles> สับกาแฟอ๋อที่เหมือนเวลาเราจะชงเราต้องแบบว่า
แถม ใช่
ค่ะ
มีแบบอัดเข้าไป
แถมให้แน่น
อัด ค่ะ
เหรออันนั้นมันก็
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มีผลเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันจะมีตัวที่ระดับอ่อนระดับกลางแล้วก็ระดับ
นี่ค่ะ
อาที่เขาบอกว่ามีแบบคั่วเข้มคั่วกลางอะไรอย่างงี้มันต่างกันยังไงอะ
พรีเมียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้มคั่วอ่อน ก็เหมือน
บางทีไปร้านกาแฟที่เขาขายเมล็ดอะไรอย่างงี้เนาะบางทีไปแล้วก็งงว่าเฮ้ยมันต้องสั่งแบบไหนมันต่างกันยังไงคะ
ค่ะ อย่างคั่วอ่อนนะคะเวลาสมมติถ้าเป็นคอกาแฟที่ทานอ่อนจริงๆนะคะอยู่ที่ระดับ
อืม ค่ะ
60% เนี้ยพอเราทานเข้าไปอะสัมผัสแรกอะเขาจะมีความเปรี้ยวอยู่ที่ปลายลิ้นไปถึงโคนลิ้นเลย
อา
แล้วทานทุกคนจะไม่ได้รสชาติผลไม้รสชาติกาแฟที่ติดอยู่ที่ประมาณโคนลิ้นหรือว่าปลายลิ้นนะคะตัวนี้จะเป็นอยู่ที่คั่วอ่อนส่วนจะเป็นคั่วเข้มที่แบบ
อืม อืม
dark นิดนึงเวลาเราทานเข้าไปอะค่ะสัมผัสแรกก็คือเราทานจะมีความขมแต่พอเรากลืนเข้าไปอะค่ะไปถึงบริเวณโคนลิ้นหรืออยู่ที่ลำคอเราแล้วเขาจะมีความหวานตามไป
อ๋อ อย่างแบบสมมุติเราแบบไม่ได้เป็นคอกาแฟมากใช่ไหมคะเรารู้สึกว่าแบบ
ใช่ค่ะ
<tsk> กินกาแฟอย่างเช่นอเมริกาโน่อย่างเงี้ยกินแบบว่าเพียวๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบโอ้โฮมันเข้มเกินไปมันต้องเลือกแบบไหนอะคะ
ใช่ค่ะ ก็
ต้องแบบคั่วกลาง
คั่วกลางอ๋อ
ใช่ ค่ะ
คั่วกลางจะได้
มันจะกำลังดี
ใช่
รสชาติค่ะ
อืมไม่เข้มเกินไป
ละมุนนิดนึง
ค่ะ
ไม่เปรี้ยวเกินไปอะไรแบบ
ซอฟต์นิดนึง
ไม่เปรี้ยวเกินไปไม่ขมเกิน
นี้
ผมเกินไป
ไป
เมื่อกี้ตอนมาถึงแวะไปที่ร้านกาแฟแล้วก็ได้ชิม
อะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ ได้ชิมเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ
ที่เป็นกาแฟร้อนอันนั้นเป็นคั่วแบบไหนคะ
คั่วกลางค่ะ
ร้อยกลางค่ะ
อ๋อโอเค
ค่ะ
ตัวนั้นคั่วกลาง
กำลังดีค่ะ
ค่ะ
คือเวลาก่อนที่เราจะกลืนเข้าไปอะมันจะมีความรู้สึกว่า <tsk> มันจะแบบมีกลิ่นกาแฟอวลๆอยู่ในปาก
มีแบบ
ค่ะ
หอมๆนะ
อ่า
เออดีมากๆเลย
ค่ะ
แล้วตอนนี้คือเราจำหน่ายที่ในพื้นที่ของเราอย่างเดียวไหมเอ่ย
ตรงไหนบ้างคะแม่
ขายในชุมชนแล้วก็ในทีมของนักท่องเที่ยว
อ๋อ
แล้วก็นักศึกษาที่มาดูงานแล้วก็ส่ง ศูนย์โอท็อประนอง
อื
เป็นศูนย์กระจายสินค้าวันนี้ก็ส่งไปเป็นแบบดริป
ม ค่ะอันนี้
20 กล่อง
ค่ะเพิ่งโทรมาสั่ง
โอ้โฮมีออร์เดอร์ทุกวันนะคะ
ค่ะ ถ้าเป็นช่วงเทศกาลกาแฟไร่ในจะออกเยอะมาก
ช่วงเทศกาลนี่คือ
ค่ะ คือบุญเดือน10บุญเดือน 10
อ๋อ
ซื้อไปฝาก
ค่ะ ซื้อเป็นของฝาก
อืม
ฝากค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะอย่างที่เห็นตอนนี้คือ
ก็
packaging หน้าตาสวยงามมากๆเลยอันนี้คือเราก็ออกแบบอะไรทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เองเลยไหมคะอืม
ค่ะตัวนี้ก็
กระบวนการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ก็มีทางกศน.
กศน
อ๋
ค่ะ
ค่ะเข้า
เข้ามาในการพัฒนาพวกสติกเกอร์
อ อ
รูปืแบบ
ม
รูปแบบ
กล่อง
ตอนแรกเป็นยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อย
กล่อง
อ่าใส่ถุงสีอะไร
ก็คือทำกันแบบบ้า
บ้าน
<laughs> อืม
นๆค่ะ แล้วก็
บ้านๆจริงๆ
ทางครูกศน.ก็เข้ามาก็โดยที่ว่ารู้ว่าในชุมชนมีการนำเมล็ดกาแฟมาผลิตเป็นกาแฟคั่วบด หรือว่าชาดอกกาแฟหรือไม่ก็ไอกาแฟดริป คุณครูเขามาดูผลิตภัณฑ์ก็บอกว่าอยากพัฒนาอะไรบ้าง
ทาง
อืม
ทางกลุ่มก็บอกว่า
กลุ่ม
อาจจะเป็นสติกเกอร์หรือไม่ก็กล่องบรรจุภัณฑ์
อืม
แล้วก็ทางกศน.ก็จัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับสมาชิกในกลุ่มว่า
ค่ะ
จากเดิมดริปเราใช้ถุงธรรมดา
ถุง ถุงชาค่ะ
อ๋อ
ถุงชาถึงที่นี้มันรสชาติมันไม่มีกลิ่นก็เก็บไม่ได
ถุงชา ฟิตเด็ก รสชาติหาย
อ้าวเหร้อคะ
ใช่
ค่ะ
อืมมันอยู่ที่ถุงที่ใส่ด้วย
ก็ ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ทางอาจารย์ทางกศน.ก็บอกว่า เราต้องพัฒนาแบบดริป
อือฮึ
แล้วก็ทดลองกันชิมกันว่า จากถุงชงธรรมดามาเป็นดริปรสชาติมันเป็นอย่างไร
แกะได้ไหมคะ
ได้ค่ะแกะ
ค่ะ
อา
ได้เลย
ชมเลยดีกว่า
ได้ชมได้เลยค่ะ
แม่พูดแบบนี้แล้ว
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
นี่ไงที่น้องปุ๋ยบอกว่ามันแยกเป็นแพ็คแพ็คไว้
เป็นถุง
ค่
ใช่
คือข้างในก็จะมีเป็นถุงแบบนี้
ะ
ใช่
ค่ะ
หอมมากเลยอะ
หอมใช่
ค่ะ
คืออันเนี้ยถุงมันเกี่ยวกับที่แก้วได้เลย
ใช่ค่ะตัวนี้เกี่ยว้ได้เลยค่ะ
เกี่ยวได
อ๋อก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้แทนใช่ไหมคะก็เปลี่ยน
ใช่
ค่ะ
แพ็กเกจมา
ใช่
ค่ะ
สำหรับตัวด้านในแล้วก็ตัวกล่องด้วยเลย
ใช่ค่ะ
ตัวกล่องด้วยค่ะ
ตัวกล่องด้วยเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ชาดอกกาแฟ
ชาดอกกาแฟอ
ค่ะ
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 า คือจริงๆทั้งชาทั้งกาแฟถ้าเก็บไปในซองแบบนี้คือจะโอเคเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
จากกระบวนการเรียนรู้ของกศน.สุขสำราญก็คือในการคั่วชาต้องมีเทคนิคค่ะ
นี่ ต้องมีเวลากำหนดให้เขาอย่างเงี้ย
จะมี
อ๋อ
กำหนดเวลาว่า
เวลาให้เขาไงค่ะ
คั่วกี่นาทีจะได้รสชาติของชา
กี่นาที
โอ้โ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ชิมชิมอยู่ก็คือต้องมีมือคั่วค่ะต้อง
ฮ
แล้วก็
นี่
คงที่เหมือนกาแฟ
ค่ะ
อ่
อืม
ทางคณะกรรมการกลุ่มก็ได้รับความรู้จากกระบวนการเรียนรู้ทางกศน.เขา
า เหมือนกัน
เป๊ะจัดเป๊ะว่า
ค่ะ เป็นเวลาเท่านี้
เวลาเท่านี้ 15นาทีรสชาติชาจะออกมาแบบนี้
โอ้โฮ
หอมละมุน
ค่ะ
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 ไม่อย่างนั้นเราก็ต้องลองผิดลองถูกกันไป
ใช่
ค่ะ
เรื่อยๆใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
แสดงว่าเรื่องของทั้งกาแฟแล้วก็ชานี่มันมีความละเอียดอ่อนพอสมควร
ค่ะ
ค่ะละเอียดต้องใส่ใจทุกขั้น
เลยเหมือนกันเนาะ
ต้องศึกษา
ตอนค่ะ
อืม
ศึกษาใส่ใจ
ใส่ใจ
อือฮึ
พิถีพิถัน
ใช่ค่ะ
อ๋อได้ยินมาว่าที่นี่เขามีสโลแกนอะไรด้วยสักอย่างใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
คืออะไรคะ
คือเข้มทุกหยดคั่วสดทุกเมล็ดค่ะ
สดทุกเมล็ด
นี่เข้มทุกหยดคั่วสดทุกเมล็ด
นี่ ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครได้มาที่นี่จะได้ชิมกาแฟสดๆแล้วก็
อ่า
ค่ะ
คั่วเองกับมือ
ค่ะ
ค่ะ
แน่นอนนะคะโอ้โฮ
แน่นอน
ค่ะ
นี่
ค่ะ
ต้องบอกว่าตั้งแต่เดินเข้ามาคือได้กลิ่นของกาแฟที่หอมมากๆจริงๆเนาะแล้วแบบนี้จนมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยตั้งแต่แรกเลยตอนนั้นที่เราเจอวิกฤตว่าปัญหากาแฟมันตกต่ำพอมาถึงตอน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นี้เป็นยังไงบ้างเปลี่ยนไปยังไงบ้างไหม
ก็ภูมิใจ
อืม
<laughs> ทางสมาชิกกลุ่มคณะกรรมการกลุ่มก็ภูมิใจว่าจากแรกเริ่มที่ตั้งกลุ่มมาก็ไม่คิดไม่ขวัญว่ากลุ่มจะเดินมาถึง
การกลุ่ม ถึงจุดนี้แล้วก็สามารถมีผลิตภัณฑ์ที่สามารถจำหน่ายให้กับ
อา นี่
มีรายได
ร้านต่างๆได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
้ ชุมชนมีงานทำ
พวกหนูก็ดีใจที่ผลิตภัณฑ์พวกหนูก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่สามารถติดตลาดได้สามารถที่ทุกคนพูดได้ว่า
ค่ะ ค่ะ
พูดได้ว่า ไปที่ไหนก็กาแฟไม่อร่อยเท่าบ้านไร่ในไปที่ไหนต้องกินกาแฟบ้านไร่ในอย่าง
โอ้
ค่ะ
เงี้ยค่ะ
อะฮะ
ก็อย่างน้อยอย่างหนึ่งที่ปุ๋ยภูมิใจเลยนะคะ อย่างน้อยสิ่งหนึ่งที่ทำให้กาแฟปุ๋ยมาอยู่ตรงนี้ได้อะต้องเป็นมือชงไอ้มือคั่ว
อืม อา
ค่ะ
กาแฟคั่วดีคั่วอร่อยคั่วแล้วทานได้จริงๆคั่วแล้วมีกลิ่นหอมจริงๆอะค่ะทางบ้านไร่ในก็จะมีมือคั่วชงอยู่ที่ชื่อว่าแม่ไข่นะคะก็เป็นประธานกลุ่มนะคะชื่อว่าคุณไข่บุตรวิชา
อาไม่ อ๋อ อืม
แกจะเป็นมือคั่วที่ว่าคั่วที่มั่นคงคั่วที่นิ่งมากค่ะส่วนมือชงหนูก็ยกให้เป็นแม่ลำยองเพราะว่าเรียนด้านบาริส
ค่ะ
อืม
ต้ามาด้วยแล้วก็
<laughs>
โอ้โฮ
เรื่องชงนี้ก็คือต้องยกให้แม่เขานะคะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องการบริหารการบริการนะคะในกลุ่มก็จะมีคณะกรรมการอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นพี่ละมุนเจ็ดแหลมแบ่งฝ่ายกันก็
ค่ะ แบ่งฝ่ายแบ่งหน้าที่
นี
พี่ตุ๊กนกคงท่องรวมถึงพี่รุ่งนภาคงหวานนะคะที่มีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็สามารถก็เข้ามาทำตรงนี้ด้วยค่ะ
กันทำค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่อย่างปุ๋ยบอกแล้วว่ากาแฟรสดีรสเด็ดต้องมาทานที่หมู่เจ็ดหมู่เจ็ดเด็ดทุกอย่างกาแฟก็
ค่ะ
นี่
อร่อยค่ะ
โอ้โฮอันนี้สโลแกนสโลแกนดียิ่งกว่าอีกนะคะเนี่ยนี่เราพูดคุยกันนี่บรรยากาศให้มากเลยนะฝนตก
ค่ะ ค่ะ ฝนตกรินรินทานกาแฟร้อนๆนะคะ
เนาะโอ้โฮบรรยากาศด
ค่ะ
นี่ถ้าได้ชงแล้วกลิ่นหอมขึ้นมาน้องปุ๋ย
ีถ้าแบบ
ค่ะ
ว่าเชื่อว่าทุกคนต้องทานกาแฟที่นี่
ใช่แต่ว่ามาระนองก็คือขึ้นชื่ออยู่แล้วฝนแปดแดดสี่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ แดดฝนแปดแดดสี่ค่ะ
อือฮึมันมีผลต่อการปลูกกาแฟเราไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อืมเพราะเขาก็ชอบพื้นที่อย่างงี้อยู่
กาแฟค่ะ
ใช่เขาชอบตรง
แล้ว
พื้นที่
นี้ค่ะ
อือฮึค่ะวันนี้เราก็เรียกได้ว่าได้พูดคุยนะคะเกี่ยวกับที่มาที่ไปเนาะของ
ค่ะ
ค่ะ
กาแฟบ้านไร่ในแล้วก็ได้เห็นถึงพลังของการรวมกลุ่มกันแล้วก็ทำให้ทุกวันนี้คนในกลุ่มของเราก็มีความภาคภูมิใจแล้วก็ได้ต่อยอดผลิตภัณฑ์แล้วก็เป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าเป็นผลผลิตนะคะที่อยู่คู่กับชุมชนของเรามานานแล้วด้วยเนาะเดี๋ยวช่วงต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เทคนิคในการถ่ายรูปกันบ้างดีกว่าเนาะว่า
ค่ะ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์กาแฟแบบนี้ตอนนี้กำลังฮิตด้วย
ใช่
ถ่ายรูปยังไงให้ลงโลกออนไลน์แล้วดูสวยงามมากยิ่ง
ได้ค่ะ
ค่
ขึ้นนะคะโอ
ได้ค่ะ
ะ
เคค่ะ
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เทคนิคในการถ่ายรูปกันนะคะซึ่งช่วงนี้ค่ะเรามีอีกหนึ่งท่านจะมาสอนเทคนิคนั่นก็คือพี่ภาคนั่นเอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ภาคค่ะนี่คือน้องปุ๋ยแล้วก็แม่ลำยองนะคะนี่สองคนคุยเก่งมากแล้วต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ของที่นี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วคราวนี้ค่ะเป็นเรื่องของกาแฟจะถ่ายรูปยังไงให้วันนี้ออกมาแบบเป็นมุมแบบว่า
แม่ลำยองกับน้องปุ๋ยโอเค
hipster hipster หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ฮิปสเตอร์ เอาเป็นว่าเป็นสตูดิโอย่อมๆดีกว่าอาจจะไม่ฮิปสเตอร์มาก
ขนาดนั้นใช่ไหมคะ
แต่ว่าเราจะเน้นขายของเลย
โอเคจัดไปเลยค่ะอย่างที่บอกว่าวันนี้จะถ่ายเป็นแบบสตูดิโอย่อมๆ
อ่า โอเค ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยนี่
มีผ้าแดง ที่เลือกสีแดงเพราะว่าสีมันน่าจะตัดกับเมล็ดกาแฟแล้วก็ตัวแพ็กเกจ
อ๋อ
สีของแพ็กเกจครับ
อ๋อแล้วถ้าเป็นสีอื่นๆแนะนำเป็นอะไรได้อีกบ้างอะคะ
อ่ เน้นเป็นสีเข้มดีกว่า
อืมโอเคแล้วเห็นมี
ครับผม
prop ต่างๆมาประกอบฉากด้วยทำไมถึงเลือกเป็นอะไรแบบนี้
อ่าเราก็จะ ทำให้มันดูน่าสนใจขึ้นถ้าเกิดมันมีแค่ตัวแพ็กเกจ
อา
product อย่างเดียวมันดูน่าจะ น่าเบื่อน่าเบื่อหน่อยใช่ไหมฮะก็เลยแบบว่าเอาที่มันเกี่ยวข้องกันก็คือเมล็ดกาแฟหรือว่ากาแฟที่บดแล้วเอามา
อื ม ซึ่งที่นี่นะคะเขาเก่งในเรื่องการจัด prop อยู่แล้วเมื่อกี้ที่นั่งคุยกันนี่ยังแบบตกแต่งสวยงามด้วย
อ๋อเหรอ โอเคก็เดี๋ยวผมวางมุมให้ดูก่อนแล้วถ้าเกิด คิดว่าตรงไหนมันจะใส่อะไรเพิ่มเติมอะไรเงี้ยอาจจะรบกวนเนาะน้องปุ๋ยก็ได้อะไรเงี้ย อ่าเดี๋ยวผมจะเริ่มที่มุม top เลยก็คือเราจะ ตั้งสมาร์ทโฟนให้ขนานกับตัวพื้น อ่า แล้วก็จัดองค์ประกอบ จัดองค์ประกอบก็คือจัดสินค้าของเราเนี่ยเอาไว้ตรงกลางภาพ แล้วก็ก่อนถ่ายทุกครั้งก็แตะโฟกัสที่หน้าจอนิดนึง แล้วค่อยกดชัตเตอร์ครับ อันนี้ก็คือรูปที่เราได้มาโดยประมาณนี้ครับ
อ
เดี๋ยวแม่ๆลองดูเนาะ
ื ม
เดี๋ยวใครลองก่อน
คุณแม่ลองก่อนให้แม่ลำยองลองก่อน
คุณแม่เนาะแม่ลองเลยแล้วเดี๋ยวผมช่วยประคองช่วยดู
ชอบแบบแม่ถือโทรศัพท์ขนาดรอไว้เลย
แม่ขยับเข้าไปอีกนิดนึงก็ได้จ้ะ ขนานกันเนาะอันดับแรก
<laughs> อ่า
ถ้ามันกว้างเราก็ซูมช่วยนิดนึงก็ได้ครับ ขนานยังฮึบแบบนี้ก็ได้ โอเคนี่ขนานแล้วเนาะเดี๋ยวผมช่วยประคองแล้วกันไม่เป็นไรเราอันดับแรกที่ต้องระมัดระวังคืออย่าให้ตัวสินค้าของเราขาดแพ็กเกจ ฮึบเดี๋ยวผมช่วยฮึบประมาณนี้แม่จับไว้ด้วยครับช่วยผมประคองผมช่วยดู เสร็จแล้วขาดไหม อย่าให้ขาดอย่าให้ขาดอะไรก็ได้อะไรขาดก็ได้แต่อย่าให้สินค้าเราขาดโอเคไหมฮะ แล้วก็ทุกครั้งก่อนจะถ่ายแตะที่ตัวสินค้าเราโฟกัสหนึ่งทีแล้วก็ค่อยกดชัตเตอร์ กดชัตเตอร์ครับ แล้วลองเช็ครูปดู
โอเคค่ะ
อ่า
แต่ทีเนี้ยเราสามารถจะใส่ prop เราจะใส่
มือใหม่มือใหม่
prop ใส่อะไรเงี้ยเข้าไปได้หมดเลยใช่ไหมอันนี้ผม้แค่สาธิตให้ดูเนาะ
เติมเข้าไปได อ่าโอเคมาน้องปุ๋ยบ้างค่ะ
ใจใช่ไหม น้องปุ๋ย
อืม
เหมือนเดิมครับ center ก่อนอันดับแรก ขนานหรือยัง ให้ขนานก่อนอันดับแรกขนานก่อน
เราต้องถือขนาดก่อน
บอกได้เดี๋ยวผมขยับให้ ใบไม้เข้ามา
ขยับเข้ามาอีก
ได้ไหมเยอะไปไหม เยอะไป ซูมได้แต่อย่าให้สินค้าเราขาด แค่นั้นเอง ก่อนกดชัตเตอร์ทุกครั้งแต่โฟกัสเราคือตำแหน่งของตัวสินค้าเราแพ็กเกจ เราค่อยกดชัตเตอร์ครับ เราเช็ครูปดู
เป็นไงบ้าง
ประมาณนี้
โอเค
โอเคไหม
เป็นยังไงบ้างสำหรับมุมแรกช็อตแรกของเรามุม top
สวยมากค่ะ
ปกติเคยถ่ายมุมนี้กันไหมคะ
ปกติไม่เคยได้ถ่ายถ่ายแต่มุมเอียงมุมข้างๆ
มุมเอียง
ก็เหมื
มุมข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยอ๋อแล้วต่อไปล่ะคะจะมีมุมอะไรมาฝากอีกคะพี่ภาค
อนข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อกี้เห็นน้องปุ๋ยบอกว่าปกติถ่ายแต่มุมหน้าตรงใช่ไหมเราก็เลยเซตมุมหน้าตรงมาให้ดูว่า
ค่ะ
เหมือนกับที่น้องปุ๋ยเคยทำเอาไว้ไหม
ค่ะ
โอเค
ใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวดูข้างหลัง
มาลองดูกัน
ได้
มาเลยนี
แบบนี้หรือเปล่า
่
หน้าตรงคือแบบนี้ป่ะครับ
มุมประมาณนี้
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ด้วยเหรอ
<laughs>
วิธีการถ่ายรูปหน้าตรง
ได้ค่ะ
ก็เนี่ยก็คือ product เราตั้งตรงเลยถูกไหมครับเสร็จแล้วก็
ค่ะ
เวลาเราเปิด
อันนี้คือ prop ใช่ไหม
เอามาเป็น prop ใส่เข้าไปแต่จะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้อันนี้แล้วแต่เราครับเวลาเราเปิดกล้องมาเนี่ยมันจะกว้างมากใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ซูมเข้าไปช่วยนิดหนึ่งแค่นี้ แล้วก็เหมือนเดิมครับก่อนที่เราจะถ่ายทุกครั้งแตะโฟกัสแล้วค่อยกดถ่ายรูปที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันยังล้นๆไปหรือว่าอยากเพิ่มอะไรเข้ามาเราก็ใส่เข้ามาก็ได้
ค่ะ
อาจจะเป็นเมล็ดกาแฟหรือใบกาแฟอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยแต่อันนี้ผม
ค่ะ
อ๋อ
สาธิตให้ดูวิธีการจัดวางง่ายๆอ่ะใครลองก่อนไหม
ค่ะ อ่ะแม่ไป
แม่จะลองใส่อะไรเพิ่มไหมคะ
แม่ไป แม่อยากได้อะไรไหมผมถือให้ก็ได้นะ
อยากได้เมล็ดกาแฟ
เอา
เมล็ดกาแฟแม่ลองวางมุมก่อนให้ตัวสมาร์ทโฟนเราขนานก่อนอันดับแรก ขนานกับตัวสินค้าเรา ไม่ต้องยืดไปหาเขา
อ๋อ
เราให้ขนานก่อนเสร็จแล้วเราซูมเข้าไป
อืม
แม่ซูมเข้าไปซูมเข้าไปคืออย่างนี้ นี่ซูมเข้าไป ช้าๆแบบนี้เห็นไหม อย่าให้สินค้าเราขาดถูกไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้คุณแม่จะให้วางเมล็ดกาแฟตรงไหนบอกน้องแพรวเลย
จุดนี้
จุดไหนคะ
จุดนี้เขาไม่รู้เขาไม่เห็นคุณแม่บอกเขาข้างหน้าสินค้า
ข้างหน้าค่ะ
ข้างหน้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
แบบโรยๆอย่างนี้ไหมคะแม่
เราต้องบอกแบบนี้ คุณแม่ก็ดู
ค่ะแบบโรยโรย
โรยๆแบบไม่ได้ตั้งใจ
แบบตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
ไม่ตั้งใจ
อุ้ยร่วง
ไม่ตั้งใจ
ประมาณนี้ได้ไหมแม่
ทำไมถึงไม่ตั้งใจ
เพราะจะดูเป็นธรรมชาติ
อ่าประมาณนี้ได้ไหมคะ
ได้ไหมครับแบบนี้
ค่ะได้ค่ะ
โอเค
ก่อนจะกดถ่ายทำยังไงเอ่ย นั่นแหละแตะโฟกัสหนึ่งทีแล้วค่อยกดชัตเตอร์ แล้วคุณแม่ลองเช็ครูปดูอย่าเพิ่งโอเคครับต้องเช็ครูปก่อน
โอเค
<laughs> ต่อไปคิวน้องปุ๋ย
ค่ะ
น้องปุ๋ยอยากได้อะไร
ได้อยู่
สมมุติว่าเหมือนเดิมครับที่ผมบอกขออนุญาต มันก็ซูมเข้าไปทีนี้ซูมเข้าไปก่อน เราขนานแล้วอย่าให้มันเห็นขอบโต๊ะนะมันไม่เรียบร้อยแล้วก็ยกสูงนิดนึงทีนี้มันมีเม็ดกาแฟแล้วเอาอะไรอีกดีอ่ะ อันนี้ไหม
ใบกาแฟ
ลองดูไหมลองดูไหม ว่าสวยไหม
อืม
อีกนิดนึงค่ะ โอเค
ก่อนถ่ายทำยังไง
แต่โฟกัส
แตะโฟกัสก่อน
อ่า
แล้วลองเช็ครูปดู
เป็นไงคะ
สวยค่ะ
นี่โอ้
โอ้ดูดีทีเดียวเชียว
แม่เชิญ
มาค่ะเป็นยังไงบ้างสำหรับมุมนี้ใช่มุมที่น้องปุ๋ยเคยถ่ายไหมอะ
ใช่ค่ะ
มุมประมาณนี้เลยแล้ว
อ้าวเคยถ่าย
ใช่
รูปที่
แล้ว
ได้ออกมาเหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือนกัน
มันต่างกันยังไงอะน้องปุ๋ย
<laughs>
ตอนที่พ่อปุ๋ยถ่ายพ่อปุ๋ยจะถ่ายติดขอบโต๊ะไปมั่งกาแฟหายไปมั่ง
อ๋อ
อ๋อ
คือเราไม่ได้มาจัดมันใช่ไหมครับ
ไม่ได้จัด
ไม่ได้จัดค่ะ
อืมมีอีกไหมคะ
เดี๋ยวมีอีกสักหนึ่งเทคนิคแล้วกันเนาะอยากให้มันรู้สึกว่าสนุกแล้วก็ตื่นเต้นกว่า
อ๋อจัดไปเลยค่ะ
2ช็อตที่ผ่านมา โอเค เดี๋ยวคุณแม่ลองเนาะอู้อย่าเพิ่งเข้าไปใกล้ขนาดนั้นแม่
ย่อ
ทีนี้มันอยู่มันกว้างใช่ไหมแม่ซูมนิดนึงซูมเข้าอีกนิดนึงครับเยอะไปซูมออกนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวอีกนิดนึงขออีกนิดนึง ประมาณนี้ครับแล้วก็ก่อนที่เราจะถ่ายเราแตะโฟกัสรอไว้ก่อนคุณแม่ใช่ไหม เสร็จแล้วอย่าเพิ่งถ่าย ให้น้องปุ๋ยเอาตัวช็อตเข้ามาตำแหน่งโอเคไหมครับคุณแม่ถูกต้องตามหลักการไหม
ประมาณนี้
ลงมานิดเดียว
คุณแม่บอก
โอเค
โอเค
ได้
เทได้เลย
ถ้าเกิดเริ่มเทก็คุณแม่ก็เตรียมกดชัตเตอร์ได้เลยครับ
กดรัวๆเลยนะคะทีนี้
กดไปเรื่อยๆแรงกว่านี้อีกกดแรงกว่านี้พอล้น่แล้วเราเช็ครูป
ว้าว นี
โอเค
ก่อน ดูว่ารูปไหนที่เราชอบ
นี่เป็นไงคะ
อันนี้ดีกว่า
อันนี้เหรอ
ชอบรูปนี้ช็อตสุดท้ายเมื่อสักครู่นี้ต้องกดแบบรัวๆเลยนะ
ใช่ ที่ต้องกดรัวๆเพราะว่าเราต้องการเก็บทุกๆแบบว่า action เลยเพราะว่าเราค่อยไปเลือกเอาที่หลัง แล้วระหว่างถ่ายทำรู้สึกไหมครับว่าเราตื่นเต้นไปด้วยถูกไหม
ค่ะ
นั่นแหละทำไมตอนแรกถึงบอกว่าเราอยากให้มันรู้สึกว่าสนุกแล้วก็ตื่นเต้นกว่า
<laughs> อ๋อ
2ช็อตที่ผ่านมา
ค่ะ
นี่เป็นยังไงบ้างต้องถามทั้งสองท่าน
ถือว่าสนุกเป็นการเรียนรู้อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ
ค่ะวันนี้ได้รูปอีกมุมมองหนึ่งไหมคะ
ใช่ค่ะได้รูปอีกหนึ่งมุมมองเพราะว่าปกติเราถ่ายแค่เฉพาะมุมตรง
ของแม่ล่ะคะเป็นไงคะ
ของแม่ได้ประสบการณ์ในการถ่ายภาพเยอะมากวันนี้
อ โอ้โฮเยี่ยมมากๆเลยนะคะวันนี้ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆได้มาที่นี่เดี๋ยวได้มาชิมกาแฟแล้วก็ชาอร่อยๆด้วยยังไงวันนี้ขอบคุณนะคะทั้ง3ท่านเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่
ขอบคุณด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ะ
และนี่ก็คือ ONIE ME DEE ของเราในวันนี้นะคะแต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครั้งต่อไปเราจะไปมีดีที่ไหนต้องคอยติดตามนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ